สวัสดีครับในช่อง YouTube กิตตินันท์จันชา Official นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกๆคนเด้อครับมื้อนี้อยู่ อยู่บ้านหยังวะ อยู่บ้าน ต้องนะครับ พี่น้องครับ อยู่บ้านต้องเด้อครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นบุญเนาะ บุญเพิ่นนะครับ ได้มาที่ทำการแสดงที่อำเภอหนองหานนะครับ นี่ละ ม่วงก็เป็นเสียบ ม่วงก็มี ม่วงเสียบหลาย พี่น้องไม่ มาเบิ่งฟังลำนำกันเด้อ อันนี้ก็สวนอ้อยเนาะเนี่ยสวนอ้อยเข้าเจ้าตัวละ ตอนนี้หาหม่องปลูกเปนอนครับพี่น้องครับ เวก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  จังซี่ผมม่วนเนาะเพลงแวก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 นี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ เบิ่ง สถานการณ์นะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยดีเด้ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้ข่าวว่าโรงงานอะไรนะผมก็ไม่รู้นะ โรงงานอะไรที่ใกล้ๆโรงเรียนนะ นั่นแหละ ติดยี่สิบคนมัน สุดยอดมากเลย จน ได้รักษานะฮะ นี่นะครับส่วนไอเพิ่น เบิ่งเลยพี่น้อง ป๊าด ยอดเลยว่ะ บ้านเมียงเนาะบ้าน ไปหาหม่องผูกเปครับพี่น้อง สิอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ต้องอยู่ใกล้ๆเคียงให้ที่สุด นะครับ ส่วนเวทีผมก็อยู่พูนพู้นล่ะครับพี่น้องครับเวทีผม เอามื้อนี้มาหาหม่องผูกเปครับ อยู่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 ไส มอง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 ผูกเป มองมันคือคือบ่เห็น มันคือมีแต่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 สวนมันสวนมัน สวนมันสวนอ้อยสวนมันจ้ะ นะครับ อ้าว จะพาไปดูนะครับพี่น้อง ผูกเปผมนะครับ หม่องส่วนตัวที่เงียบๆที่สุดนะฮะ เพราะว่า ผมก็บ่ค่อยได้มักเด้ หม้องเสียงก็ได้ มักก็ บางอันเรื่อง มักก็มัก บ่มักก็มี นะครับ หม้องผูกเปก็หลายเดะแต่ว่า อยู่ใกล้ชิดอะไรไม่รู้นะฮะ ผมก็เดินมานะครับ เดินมาสำรวจนะฮะ เดินมาเดินมาสำรวจดูนะครับ หาหม่องผูกเปครับ ถ้าไม่มีก็จะไปนอนอยู่รถนะ เป็นหม่องนอนอยู่รถแล้วครับพี่น้องครับ ผมจะนอนอยู่รถนะฮะ นะครับ นี่นะครับ ป๊าดสวนไม้เขาเจ้าไหม เจ้าไม้มาทิ่มอยู่นี่เนาะ เอาเขาวิ่งแล้วนะฝากกดไลค์แชร์ในเด้อครับพี่น้องอย่าลืมมาวันน้ำกันครับบ้านต้องครับอำเภอหนองหานครับ ฝากกดไลค์แชร์ ซับสไครบ์ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ มักเดามักม่วนครับอยู่ในช่อง กิตตินันท์ชันชา Official นะครับฝากขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับ จวด